ที่เลือกฟิลเตอร์วิดีโอใน TikTok นะครับ วันนี้เนี่ยคุณกำลังอาจจะติดปัญหาใช่ไหมว่า เฮ้ยทำไมภาพวิดีโอของเราจะลง TikTok เนี่ยมันไม่สวยเลยนะครับผม วันนี้คุณอยากจะขายของใน TikTok แล้วเนี่ย แต่ว่าคุณรู้สึกว่าแสงที่คุณจัดเนี่ยมันไม่ดีพอ ฟังครูแซมนะครับ แล้วคุณเอาไปทำตาม แล้วคุณเลือกฟิลเตอร์ของตัวเองให้มันสวยให้มันดี เพื่อดึงดูดคนเข้ามาฟังคุณได้มากขึ้นไปเดี๋ยวพาไปทำกันเลย อ่าเราเข้าแอป TikTok กันก่อนเนาะ เราจะเลือกฟิลเตอร์เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนให้ทุกคนกดเห็นตัวบวกนี้ป้าเรากำลังจะไปเลือกฟิลเตอร์กัน อ่าสมมติคุณจะถ่ายวิดีโอใช่ไหมนะครับผมโอ้โหฟิลเตอร์ TikTok เนี่ยทำร้ายมากๆเลยนะเราต้องเลือกดีๆนะครับหน้าครูแซมไม่ไม่น่าจะใช่แบบนี้นะจริงๆแล้ว <laughs> หน้าเหมือนเอเลี่ยนเลยนะทุกคนอ่ะคุณเลือกกันนะครับอ่ะคุณอยากเลือกฟิลเตอร์ใช่ไหมกดคำว่าฟิลเตอร์นะครับผมที่เป็นรูปวงกลมสามวงกลมซ้อนกันนะครับแตะลงไป แล้วคุณก็เลือกเอานะครับว่าฟิลเตอร์ไหนที่คุณใส่แล้วมันดูดีนะครับเลือกเอาอันนั้นเพื่อให้คนมาซื้อของคุณนะเอาดูดีไว้ก่อนนะครับเลือกเอาอ่าปุ่มนี้ดีไหมอันนี้ดีเปล่าอันนั้นดีไหมแต่ครูแซมชอบใช้อันที่สองเว้ยมันดูดีสำหรับครูแซมนะครูแซมชอบนะคุณก็เลือกเอานะครับว่าเป็นตัวไหนที่คุณใช้แล้วมันดีเอาแบบที่คุณชอบแค่นั้นนะครับไม่ยากนะครับไปลองทำกันดูนะอย่าอย่าไปปล่อยตัวเองนะครับให้ลงไปยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ คนเรามันดีได้มากกว่านั้นนะทำให้มันดีมากกว่าก็ดีกว่าใช่ไหมแล้วเงินจะไหลเข้าหาคุณแบบงงๆไปทำตามกันนะครับวันนี้ครูแซมไปก่อนนะครับเพื่อนๆไปละบ๊ายบาย